ใน 3 ตอนที่ผ่านมา เราได้พูดถึงเรื่องหนี้ในมุมของเหตุและผล เราพูดถึงว่ามันคืออะไร แบบไหนดี แบบไหนเสีย แต่วันนี้เราจะเจาะลึกไปที่สิ่งที่สำคัญที่สุด นั่นคือ ตัวเราเอง คำถามที่หลายคนถามตัวเองคือทำไมฉันถึงทำผิดซ้ำๆทำไมฉันรู้ว่าไม่ดีแต่ยังทำอยู่ ทำไมฉันถึงควบคุมตัวเองไม่ได้ วันนี้เราจะมาหาคำตอบด้วยกัน ผ่านเลนส์ของจิตวิทยา และพฤติกรรมศาสตร์ทางการเงิน และผมสัญญาว่าหลังจากตอนนี้คุณจะเข้าใจตัวเองมากขึ้น และมีเครื่องมือในการเปลี่ยนแปลง หัวข้อแรกก็คือทำไมเราถึงชอบความสุขทันที หรือว่า instant gratification มนุษย์เราเนี่ยถูกออกแบบมาให้ชอบความสุขแบบทันที ในสมัยโบราณการได้อาหารทันทีหมายถึงการอยู่รอด สมองของเราจึงพัฒนาระบบรางวัลที่ปล่อยโดปามีนออกมาทุกครั้งที่เราได้สิ่งที่ต้องการ แต่ปัญหาคือในสมัยนี้เราไม่ได้ล่าสัตว์แล้ว แต่เราล่าความสุขในรูปแบบอื่น เช่นของใหม่ ของแบรนด์เนม หรือประสบการณ์ที่หรูหรา เมื่อคุณเห็นกระเป๋าที่อยากได้ สมองคุณน่ะปล่อยโดปามีนออกมาทันที แม้คุณยังไม่ได้ซื้อ แต่แค่คิดว่าจะได้ก็พอแล้ว และเมื่อคุณรูดบัตรเครดิต ความสุขนั้นก็ถึงจุดสูงสุด แต่ปัญหามันเกิดขึ้นเมื่อคุณได้รับ statement บัตรเครดิตในเดือนถัดไป ตอนนั้นความสุขหมดไปแล้ว เหลือแค่หนี้ นี่คือเหตุผลที่เราชอบกู้เงินเพื่อซื้อของ เพราะมันให้ความสุขทันที แต่ผลกระทบมาทีหลัง และสมองเราไม่ค่อยเก่งในการคิดเรื่องอนาคต หัวข้อที่ 2 คือ กลไกของความกลัวทำไมเราถึงหนีปัญหา หรือว่า avoidance behavior อีกหนึ่งพฤติกรรมที่ทำให้เราเป็นหนี้ซ้ำๆคือ การหนีปัญหา ลองนึกภาพ คุณมีหนี้บัตรเครดิต 50,000 บาท ทุกครั้งที่คุณคิดถึงมัน คุณรู้สึกเครียด อึดอัดและกลัว สมองคุณเลยบอกว่า อย่าคิดเลยทำอย่างอื่นดีกว่า คุณก็เลยหนีไปดูซีรีส์ หนีไปเล่นเกม หรือแย่ที่สุดหนีไปช้อปปิ้งเพื่อลืมความเครียดให้ได้ นี่คือสิ่งที่นักจิตวิทยาเขาเรียกว่า avoidance coping การหนีปัญหาโดยไม่เผชิญหน้า มันทำให้เรารู้สึกดีขึ้นชั่วคราว แต่ปัญหายังอยู่ และมันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ สิ่งที่น่ากลัวคือบางคนหนีปัญหาด้วยการกู้เพิ่ม เพื่อจ่ายหนี้เก่า หรือกู้มาเพื่อใช้จ่ายเพื่อปลอบใจตัวเอง นี่คือจุดเริ่มต้นของวงจรหนี้ที่ไม่มีวันจบ ต่อไปคือวงจรหนี้หรือว่า the debt cycle วงจรหนี้มันทำงานแบบนี้ 1. เกิดความต้องการ 2. กู้ยืมเงิน 3. ได้ความสุขชั่วคราว 4. เครียดเมื่อต้องจ่ายคืน 5. กู้ใหม่เพื่อจ่ายหนี้เก่า และวนกลับไปข้อ 1 หนี้เพิ่มขึ้น ปัญหาหนักขึ้น วงจรนี้เหมือนทราย ยิ่งดิ้นยิ่งจม และสิ่งที่ทำให้มันยากที่จะหลุดออกมาคือ ทุกครั้งที่เรากู้ใหม่ เราได้ความสุขชั่วคราว หรือว่าโดปามีนฮิต สมองของเราก็เลยเรียนรู้ว่าการกู้เงิน เท่ากับวิธีแก้ปัญหา แต่ความจริงคือมันไม่ได้แก้ปัญหา มันแค่เลื่อนปัญหาออกไป และทำให้มันแย่ลง หัวข้อที่ 5 คือ social comparison เราเป็นหนี้เพราะอยากเท่าคนอื่น ในยุคโซเชียลมีเดียเนี่ย เราถูกโจมตีด้วยภาพของชีวิตที่สมบูรณ์แบบทุกวัน เพื่อนไปเที่ยวญี่ปุ่น แฟนเขาได้กระเป๋าแบรนด์เนมใหม่ พี่ชายซื้อรถคันใหม่ เราเห็นแล้วรู้สึกว่าทำไมคนอื่นได้แต่เราไม่ได้ นี่คือสิ่งที่นักจิตวิทยาเขาเรียกว่า social comparison theory เราวัดคุณค่าของตัวเองจากการเปรียบเทียบกับคนอื่น แต่ปัญหาคือสิ่งที่เราเห็นบนโซเชียลมีเดียมันไม่ใช่ความจริงทั้งหมด เราไม่รู้ว่าเพื่อนคนนั้นกู้เงินมาเที่ยว เราไม่รู้ว่าแฟนเราผ่อนกระเป๋านั้นอยู่แบบ 12 เดือน เราแค่เห็นผลลัพธ์และคิดว่าเราต้องมีแบบนั้นบ้าง และเราก็เลยกู้เพื่อให้เท่าทัน เพื่อไม่รู้สึกด้อยกว่า แต่สุดท้ายเราก็เป็นหนี้เหมือนกัน แถมยังไม่มีความสุขจริง ๆ อีก หัวข้อที่ 6 คือ emotional spending เราซื้อของเพื่อเติมเต็มความว่างเปล่า หลายคนเนี่ยเป็นหนี้ไม่ใช่เพราะโลภ แต่เป็นเพราะเหงา เศร้า หรือเครียด นี่คือสิ่งที่เรียกว่า emotional spending การใช้จ่ายเพื่อปลอบใจตัวเอง วันที่ทำงานหนักเราซื้อของรางวัลตัวเอง วันที่ทะเลาะกับแฟน เราไปช้อปปิ้งเพื่อระบาย วันที่รู้สึกเหงา เราสั่งอาหารราคาแพงเพื่อปลอบใจตัวเอง การใช้จ่ายทำให้เรารู้สึกดีขึ้นชั่วคราว เพราะมันปล่อยโดปามีน แต่พอตื่นขึ้นมาในวันถัดไป ปัญหายังอยู่ แถมยังมีหนี้เพิ่ม ถ้าคุณเป็นคนที่ช้อปปิ้งตอนเครียด หรือซื้อของตอนเศร้า นั่นเป็นสัญญาณที่คุณกำลังใช้เงินเป็นยาปลอบใจทางอารมณ์ ไม่ใช่เป็นเครื่องมือทางการเงิน หัวข้อที่ 7 self awareness ก้าวแรกของการเปลี่ยนแปลง สิ่งสำคัญที่สุดในการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมทางการเงินคือ การรู้ตัว คุณต้องถามตัวเองว่าทำไมฉันถึงอยากซื้อของชิ้นนี้ มันเพราะฉันต้องการจริง ๆ หรือแค่อยากปลอบใจตัวเอง ทำไมฉันถึงกู้เงินในตอนนี้ มันเพื่อสร้างอนาคต หรือแค่แก้ปัญหาเฉพาะหน้า และฉันรู้สึกยังไงตอนที่กำลังจะรูดบัตร ตื่นเต้น กลัว หรือรู้สึกผิด การตอบคำถามเหล่านี้ด้วยความจริงใจจะช่วยให้คุณเห็นรูปแบบพฤติกรรมของตัวเอง ตัวอย่างถ้าคุณพบว่าคุณมักจะช้อปปิ้งหลังทะเลาะกับแฟน นั่นหมายความว่าคุณใช้การช้อปปิ้งเป็นวิธีหนีอารมณ์เศร้า เมื่อคุณรู้แล้ว คุณก็สามารถหาทางเลือกอื่นที่ดีกว่า เช่น ออกกำลังกาย คุยกับเพื่อน หรือเขียนไดอารี่แทนที่จะไปซื้อของ หัวข้อต่อไปคือ เครื่องมือในการจัดการอารมณ์และหนี้ นี่คือเครื่องมือง่ายๆ ที่คุณสามารถใช้ได้ตั้งแต่วันนี้ 1. หลักการ 24 ชั่วโมง หรือว่า 24 hour rule ก่อนที่จะซื้อของที่ราคาเกิน 1,000 บาท ให้รอ 24 ชั่วโมง ถ้าหลังจาก 24 ชั่วโมง คุณยังอยากได้ ค่อยซื้อ มากกว่า 50%คุณจะพบว่าคุณไม่อยากได้แล้ว ข้อ 2 คือ เขียนบันทึกการใช้จ่าย หรือว่า spending journal ทุกครั้งที่คุณจ่ายเงินให้จดว่าคุณรู้สึกยังไงตอนนั้น มันจะช่วยให้คุณเห็นรูปแบบว่า คุณใช้จ่ายเมื่อไหร่ และเพราะอารมณ์อะไร 3. ตั้งคำถามก่อนจ่าย หรือว่า pre-purchase questions ก่อนจ่ายเงินถามตัวเองว่า ฉันต้องการมันจริง ๆ หรือแค่อยากได้ มันจะสร้างคุณค่าในระยะยาวไหม และฉันจะเสียดายไหมถ้าไม่ซื้อ 4. มีเพื่อนสนับสนุน หรือว่า accountability partner หาเพื่อนหรือคนในครอบครัวที่คุณไว้ใจ เล่าให้เขาฟังว่าคุณกำลังพยายามควบคุมการใช้จ่าย เขาจะช่วยเตือนและสนับสนุนคุณในยามที่คุณอ่อนแอ และข้อ 5 คือการให้อภัยตัวเอง คุณไม่ได้เป็นคนเลว สิ่งสุดท้ายที่ผมอยากบอกในตอนนี้คือ ถ้าคุณเคยทำผิดพลาด เคยเป็นหนี้เพราะซื้อของฟุ่มเฟือย หรือกู้เงินโดยไม่คิด คุณไม่ได้เป็นคนเลว คุณแค่เป็นมนุษย์ธรรมดาที่ยังไม่ได้เรียนรู้วิธีจัดการกับอารมณ์และการเงิน การเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นจากการยอมรับตัวเอง ให้อภัยตัวเอง และตัดสินใจว่าจะทำดีกว่าเดิม อย่ากดดันตัวเองให้สมบูรณ์แบบทันที เริ่มต้นจากการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ นั่นคือความก้าวหน้าที่แท้จริง ตอนหน้าเราจะพูดถึงอะไร ในตอนที่ 5 เราจะมาพูดถึงวิธีคิดใหม่ ใช้หนี้ให้เป็นเครื่องมือไม่ใช่โซ่ตรวน เราจะมาดูกันว่าคนที่ประสบความสำเร็จทางการเงิน เขาคิดเรื่องหนี้ยังไง และเราจะเปลี่ยน mindset ของเราได้อย่างไร เพราะการเปลี่ยนพฤติกรรมต้องเริ่มจากการเปลี่ยนความคิดเสียก่อน ก่อนจบตอนนี้ผมอยากให้คุณลองนึกถึงครั้งสุดท้ายที่คุณซื้อของที่ไม่จำเป็น คุณรู้สึกยังไงตอนนั้น มีอารมณ์อะไรอยู่ในใจ และหลังจากซื้อแล้วคุณรู้สึกยังไง การตอบคำถามเหล่านี้จะช่วยให้คุณเข้าใจตัวเองมากขึ้น และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง จำไว้นะครับ คุณมีพลังในการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของคุณเอง และคุณสมควรได้รับอิสรภาพทางการเงินและทางใจ